สวัสดีค่ะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวคันสีเหลืองคันนี้เลย จะเป็นรุ่น Ranger wildtrak นะคะ เครื่องยนต์ V6 ค่ะ คันนี้จะเป็นรถของคุณดิวนะคะ ขอยืมรีวิวแป๊บนึงนะคะ ว่ามีลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลย จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า FORD ค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินขอบแดงเลยนะคะ ที่ลูกค้า request เลย พร้อมไฟ 3 จุดสีขาวเลยนะคะ และตามด้วยกันชนของ Hammer นะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนของ King Series นะคะ มาพร้อมกับไฟ sport bar เลยค่ะของ Hammer นะคะ ตรงนี้ขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นกันกระแทกค่ะ ใต้ท้องรถนะคะ สีเหลืองเลย คันนี้นะคะ 3 แผ่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้หูลากด้วยนะคะ สามารถลากได้ประมาณ 200 2 2,000 2,500 โลนะคะ ค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราตรงนี้ก็จะเป็นแม็กนะคะ แม็กจะเป็นแม็กของ Oasis ค่ะ สามารถเลือกลายตามใจที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ แต่คุณดิวเลือกมีสีแดงขีดแดงด้วยนะคะ ตัดเพื่อให้มันดูหล่อขึ้นนะคะ สีตรงนี้นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 27555R20 นะคะ ยางจะเป็นยางของ BF ค่ะ ค่ะ และตามมาด้วยไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟของ Shooter ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของบันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็จะเป็นบันไดข้างของ Hamer เลยค่ะ แล้วก็พ่นสีด้วยนะคะ เป็นสีเหลืองตามตัวรถเลยนะคะ ที่ wrap สติกเกอร์ไว้ค่ะ ตามมาด้วย rack หลังคาของ Hamer นะคะ อันนี้จะเป็น flat rack ค่ะ ก็ตามด้วยไฟนะคะ sport arm light bar นะคะ ไม่ใช่ sport bar ตัวนี้จะเป็น light bar เลยค่ะ ค่ะ ตามมาด้วยในส่วนด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ที่ขาดไม่ได้ค่ะ จะเป็นโช้คนะคะของ Profender ค่ะ ค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกปีกนกค่ะ ช่วงล่างนะคะ ที่รับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยนะคะค่ะ และที่ขาดไม่ได้ของเราก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อแบบหมุด 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับลายสติกเกอร์นะคะ เพื่อสีดำเพื่อตัดกับตัวรถที่ wrap เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ roll bar ค่ะ roll bar ตัวนี้จะเป็น roll bar แขนยาวนะคะ จะเป็นของ Night Fury นะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ ตามมาด้วยในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเราก็จะเป็นครอบฝาท้ายค่ะ โลโก้เดียวเลยกันใช่ไหมโลโก้เดียวเลยใช่ไหมคะ กับตัวกระจังหน้าค่ะ สีน้ำเงินขอบแดงนะคะคำว่า Ford แล้วก็ตัวอะคริลิกสีแดงนะคะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายของเรานะคะ จะเป็น Nova Series นะคะ มาพร้อมกับห่วงสีเหลืองนะคะ ที่ request มาเลยอยากได้เป็นห่วงสีเหลืองแบบนี้นะคะ พร้อมปีกนกตรงนี้เลยค่ะ เพื่อลากจูงนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกผิดค่ะขอโทษทีตัวนี้จะเป็นปากนกแก้วนะคะ ค่ะ ในส่วนของรอบคันนี้นะคะ ลูกค้าพาไปชมรอบคันได้เลยนะคะ ชุดครอบของเราเราจะมีทั้งครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ามือจับ รองมือจับนะคะ ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อความสวยของตัวรถนะคะนี่ลืมไปตรงนี้ก็จะเป็นปีกนกนะคะ พร้อมโช้คด้วย แล้วก็จะมีเบรกนะคะจัมเบรกสีเหลืองนะคะค่ะ ลูกค้าชมรอบคันได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เข้ามาพบกับแนนที่ได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ จะบอกโปรโมชั่นตอนนี้ก็ไม่ได้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่ามีส่วนลด 100,000 บาทค่ะ แล้วเข้ามาพบกันนะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย